ทำไมไม่ตัดลูกนี้อ่ะ
ลูกนี้ยังไม่แก่ครับ
เอาแล้วทำไมต้นต้นนั้นดอกบานหลังทำไมถึงตัดอะพี่
อ๋อต้นนั้นมันลูกมันอยู่บน
อืม
มันก็เลยแก่ก่อน อันนี้มันอยู่กิ่งล่าง
อืม
มันก็เลยยังไม่แก่
อ๋อ อ๋อมันเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหม
ใช่ <laughs> มันเป็นเม็ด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 
อืม อ๋อมันก็เลยยังไม่แก่ใช่ไหม
แต่ลูกลูกแบบเนี้ย
อืม
เราตัดให้หมดแล้วครับ ลูกแบบเนี้ย
อืม อืม
เห็นไหมสี่ภูเม็ดแบบเนี้ยเราตัดให้หมดแล้วแต่
อืม
ลูกที่เป็นภูเม็ดเม็ดเนี่ยมันยังไม่แก่
อืม อ๋อแต่ในสัญญาเขียนว่าความมาความหนามเนาะ
ครับคว่ำหนามทุกลูกครับ
โอเคโอเคดอกนี่บานก่อนนะ
ฮะ
ดอกเอ่อต้นลูกเนี่ยมันมันบานก่อนนะพี่
มันอยู่กิ่งล่างไงครับมันก็เลยยังไม่แก่
อ๋อ อ๋ออยู่กินย่างอ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้แจกญาติดีกว่าเนาะ
<laughs> เออเออ
สักคันสักรั้วหนึ่ง มีแต่แบบนี้เลยที่ไม่ตัดลงมาเป็นรั้วเลย
<laughs> ภูเม็ดเอ้ยเม็ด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 
อืม
อ่า
ลูกใหญ่ก็ไม่ตัดลูกเล็กก็ไม่เอา
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันยังไม่แก่ไง จะตัดได้ยังไง
อ้าวแต่มันบานก่อนนะพี่
มันไม่แก่บานก่อนไม่ได้ว่าแก่เสมอไป
โอ้โห
<laughs> ถ้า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 ตรงนี้มันเป็นภูเต็มเต็มอ่ะ มันจะแก่แต่อันนี้มันเป็นเม็ด
อืม อืม
เม็ด เม็ด มันก็เลยแก่ช้า
มาเหยียด เหยียดอืม
<laughs>
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวเอาไว้แจกลูกแจกหลานกินเนาะรั้วหนึ่งเนี่ยจะพอกินไหมเนี่ย อืม มีแต่แบบนี้เลย
นี่ถ้าลูกแบบนี้แก่ครับ
โอเคโอเค
นี่
จำหน้าไว้นะอย่าให้ไปตัด
นี่ลูกแบบนี้แก่แน่นอน
อืม เดี๋ยวปีหน้ามาอีกนะปีหน้ามาอีกนะนะเออปีหน้ามาอีกนะ
<laughs> โอ้โห มาครับ
โอเคปีหน้าจะขายให้คนเดียวเลย
<laughs>